เชิญพรท่าน สาธุชนทั้งหลาย อาตมาในนาม เจ้าคณะจังหวัดมหาสารคามพระเทพสิทธาจารย์ วัดมหาชัยพระอารามหลวง อยากจะขอเชิญชวนพี่น้องเข้าใจในเรื่องของการสร้าง องค์พุทธกันทรวิชัยพระประจำเมืองมหาสารคาม เรามาตั้งแต่บรรพบุรุษ ปู่ย่าตายายเรารักษาขังความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระมาโดยตลอดวัตถุประสงค์ ที่ทางคณะสงฆ์และทางราชการมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามพร้อมกับหน่วยงานราชการต่างๆอยากจะให้มีส่วนร่วมในการสร้างมหาจุฬาจะได้พร้อมใจกันสร้างอาคารสถานที่ให้การศึกษา แด่พระภิกษุสามเณร และพุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้ศึกษาเล่าเรียนระดับอุดมศึกษา ในเขตจังหวัดมหาสารคามเรา จังหวัดมหาสารคามนั้นมีคำโคงคำกล่าวไว้ว่าพุทธมณฑลอีสานถิ่นฐานอริยธรรมผ้าไหมล้ำเลอค่าตะกศิลานครนี่เป็นคำกรคำโคงที่กล่าวกันแต่ ทางคณะสงฆ์นั้นยังไม่มีสถานศึกษา แด่พระภิกษุสามเณร ที่จะเป็นหลักเป็นแหล่ง เดี๋ยวนี้ได้เปิดหน่วยเบี้ยบริการ ให้พระสงฆ์ได้ศึกษาเล่าเรียนระดับปริญญานั้น จบไป หลายรุ่น แต่ขณะนี้มีนักเรียน พระภิกษุสามเณรนั้นจำนวน สามสี่ร้อยรูปไม่มีอาคารสถานที่เดี๋ยวนี้ก็เพิ่ง พาอาศัยวัดอภิสิทธิ์โดยพระเดชพระคุณ พระเทพสารคามมุนีที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดได้เมตตาอนุเคราะห์ไว้ ในส่วนนี้ในความคิดของ คณะสงฆ์ และหน่วยงานราชการผู้ว่าราชการจังหวัด จึงได้ตกลงในนามกรรมการ มีท่านผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานในการดำเนินการสร้างองค์พระพุทธกันทรวิชัย ให้พี่น้องท่านสาธุชนทั้งหลายได้ เช่าบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวนั้น ก็เลยตกลงที่จะดำเนินการ ใน วันที่สองเมษายนเมษายนที่จะถึงนี้ที่หน้าศาลากลางหลังเก่าของจังหวัดมหาสารคามเรา ก็อยากจะขอเชิญชวนพี่น้องท่าน สาธุชนทั้งหลายมาร่วมพิธีนี้ เป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่ ฝ่ายพระสงฆ์นั้นมี เจ้าพระคุณสมเด็จ พระพุทธาจารย์ เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกที่จะมาเป็นประธาน คณะสงฆ์ ท่าน พระเถรานุเถระเกจิอาจารย์ในภาคอีสานทั้งหมด มาร่วมเททองในวันที่สองเมษายนที่จะถึงนี้ ก็ขอฝากกับพี่น้องท่านสาธุชนทั้งหลายได้มีส่วนร่วมในการเฉลิมฉลอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั้น เป็นปีที่เมืองมหาสารคามจังหวัดมหาสารคามนั้นครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีให้เกิดเป็นสิริมงคลแก่จังหวัดเราแก่บ้านเรา เป็นการแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทีต่อ บุพการีผู้ได้สร้างบ้านสร้างเมืองมาโดยตลอดจึงขอ อนุโมทนา ในส่วนที่ ท่านทั้งหลายได้แสดงออกร่วมในการ สร้างองค์พระพุทธกันทรวิชัย จึงเป็นสิริมงคลแก่ตนเองร่วมกับทางราชการกับทางคณะสงฆ์ในนามเจ้าคณะจังหวัดก็ขอ อนุโมทนาเจริญพรทุกท่าน มาร่วมพิธีกรรม หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีของจังหวัดมหาสารคามนั้นให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่บ้านแก่สถานที่ แก่แผ่นดินที่เราอยู่ได้พึ่งพาอาศัยมาโดยตลอดจึงขอเจริญพรทุกท่านณโอกาสนี้ด้วยเจริญพร
ทางจังหวัดเองก็ได้เตรียมการล่วงหน้ามาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับเราได้กำหนดเฉลิมฉลองกันทั้งปีเลยนะฮะว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีเนี่ยเราจะเป็นการเปิดมิติใหม่ของเมืองมหาสารคาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้เป็นปีที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้กำหนดให้เป็นปีแห่งการท่องเที่ยววิถีไทย ซึ่งมหาสารคามนั้น มีพื้นที่มีแหล่งท่องเที่ยวเชิงศาสนาศิลปะวัฒนธรรม ที่เข้ากับคอนเซปต์ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยผมคิดว่าเป็นโอกาสดีครับ ที่เราจะสร้างอาชีพรายได้ให้กับพี่น้องชาวมหาสารคามในภาคของบริการด้านการท่องเที่ยวปีนี้ก็เป็นปีพิเศษครับเป็นปีที่ครบรอบสามสิบปีแห่งการก่อสร้างองค์พระบรมธาตุนาดูนเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ซึ่งถือเป็นหนึ่งในสองพระบรมธาตุสำคัญของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอารยธรรมขอมกู่ต่างๆที่สำคัญกู่บ้านขวาวกู่สันตลัดกู่น้อยกู่แดงที่กระจัดกระจายตัวอยู่ ในพื้นที่อำเภอต่างๆนี่ก็มีร่องรอยของ อารยธรรมขอมความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรจำปาศรีนคร ของบริเวณที่ตั้งของอำเภอนาดูนนะครับต่อเนื่องมาถึงอำเภอกันทรวิชัยพื้นที่ที่เราค้นพบ พระเครื่องดินเผาที่มีพุทธศิลป์เป็นเลิศถือเป็นเอกลักษณ์ของพระเครื่องในภาคอีสานนี่ก็คือพระกันทรวิชัยถือว่าเป็นสิริมงคลและเป็นเอกลักษณ์ของ พุทธศิลป์ทางภาคอีสานครับและในโอกาสปีสำคัญนี้ปีที่เราครบรอบหนึ่งร้อยห้าสิบปีทางจังหวัดพร้อมด้วยทางคณะสงฆ์ท่านเจ้าคณะจังหวัดพระเทพสิทธาจารย์เจ้าคณะจังหวัดฝ่ายมานิกาย ร่วมกับทางส่วนราชการต่างๆนี่นะครับเราพร้อมใจกันที่จะจัดสร้างวัตถุมงคลเพื่อเป็นที่ระลึกนั่นก็คือพระกันทรวิชัยรุ่นพิเศษฉลองหนึ่งร้อยห้าสิบปีเมืองมหาสารคามเรายังมีพระกริ่งกันทรวิชัยรุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบปีอีกนะครับมีไร้ขนาดให้ พี่น้องชาวมหาสารคามตลอดจนพุทธศาสนิกชนที่สนใจได้เช่าบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวก็สามารถติดต่อเช่าบูชาได้ที่ศาลากลางจังหวัดที่สำนักงานจังหวัดแล้วก็ที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอรายได้มีวัตถุประสงค์สำคัญสามประการประการที่หนึ่งก็เพื่อสมทบทุนในการจัดสร้างมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตมหาสารคามซึ่งขณะนี้มจรวิทยาเขตมหาสารคามเนี่ยยังใช้อาคารเรียนชั่วคราวอยู่ที่วัดอภิสิทธิ์นะครับซึ่งบริเวณพื้นที่ก็คับแคบแล้วก็ไม่สะดวกต่อการเรียนการสอนเท่าที่ควรถ้าหากเราได้จัดสร้างมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ์วิทยาเขต มหาสารคามขึ้นเป็นการเฉพาะนั้นก็เชื่อว่าจะทำให้การจัดการเรียนการสอนมีประสิทธิภาพประสิทธิผลยิ่งขึ้นประการที่สองครับเพื่อสมทบทุนในการบูรณะองค์พระบรมธาตุนาดูนให้งดงามยิ่งขึ้นรวมทั้งบริเวณโดยรอบข้างให้รองรับพุทธศาสนิกชนซึ่งหลั่งไหลมาในช่วงเทศกาลงานบุญเดือนสามเนี่ยมาเที่ยวเมืองมหาสารคามแล้วก็ไปกราบท่านได้ทุกเทศกาลด้วยความสะดวกผลที่พลอยได้ก็คือว่า ธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวการเดินทางการขนส่งร้านอาหารของที่ระลึกผลิตภัณฑ์ชุมชนโอท็อปต่างๆก็จะพลอยขายได้ดีไปด้วยและวัตถุประสงค์ประการที่สามครับร่วมในการจัดงานเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ ในโอกาสครบรอบหนึ่งร้อยห้าสิบปีเมืองมหาสารคามในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทางคณะกรรมการจัดสร้างพระกันทรวิชัยรุ่นพิเศษฉลองหนึ่งร้อยห้าสิบปีเมืองมหาสารคามได้กำหนดพิธีเททองหล่อพระในวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ลานพระกันทรวิชัย หน้าศาลากลางจังหวัดหลังเก่าตรงบริเวณลานที่ว่าการอำเภอเมืองมหาสารคามนะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านเข้าร่วมพิธีเททองหล่อนี้แล้วก็พิธีพุทธมหาพุทธาภิเษกที่ยิ่งใหญ่นะครับเราได้กราบนิมนต์พระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่เนี่ยนะครับไม่ว่าสมเด็จพุทธาจารย์นะครับหรือท่านเจ้าคณะภาคเก้านะครับได้เป็นองค์ประธานสงฆ์ประธานจุดเทียนชัยประธานในพิธีเททองนะครับก็อยากขอเชิญชวนทุกท่านได้ร่วมพิธีสำคัญนี้โดยพร้อมเพรียงกันครับ
ในการจัดสร้างพระในครั้งนี้นะครับเราได้ใช้มวลสารโดยเรา ขอความร่วมมือ จากเกจิอาจารย์ทั่วประเทศนะครับ ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะฮะ ให้จานแผ่นทองมาให้ทางจังหวัด แล้วก็มาจัดทำเป็นมวลสาร และเป็นโชคดีของจังหวัดมหาสารคามนะครับ ในอดีตที่เราจะจัดสร้างพระครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบ ปี ในตอนนั้นได้เตรียมการจัดสร้างพระมาครั้งหนึ่งแล้ว โดยขอแผ่นทองจากเกจิอาจารย์ต่างๆ รวมทั้งเราได้แผ่นทองที่จานจากสมเด็จพระสังฆราช ตอนนั้นมีอยู่ เก้า องค์นะฮะ อย่างเช่นหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ หลวงปู่คำพันธ์ หลวงพ่อคูณ ซึ่งปัจจุบันก็ยังเหลือที่ ยังอยู่ก็คือหลวงพ่อคูณนะฮะ ซึ่งได้มีข่าวดี ในจังหวัดมหาสารคามได้เก็บเอาไว้ รวมทั้งหนังสือการขออนุญาตให้จานด้วยนะครับ เพื่อเอามาใช้ในการหลอมส่วนผสมในครั้งนี้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเป็นโชคดีของจังหวัดมหาสารคามที่เราได้รับแผ่นทองจานจากเกจิจารย์ที่เป็นที่รู้จักกันทั่วประเทศนะครับ
ในโอกาสที่ คณะสงฆ์จังหวัดมหาสารคามร่วมกับ หน่วยงานราชการพ่อค้าประชาชน ชาวจังหวัดมหาสารคาม จะได้จัดงานเฉลิมฉลอง ในโอกาสที่จังหวัดมหาสารคาม ครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีแห่งการสถาปนาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ คณะสงฆ์และ ทาง บ้านเมือง จึงมีโครงการจัดสร้างพระพุทธกันทรวิชัย ซึ่งเป็นพระประธานประจำจังหวัดมหาสารคาม ในวาระอันเป็นมงคลนี้ โดยจัดสร้าง ทั้งหมด สี่ ขนาด คือขนาด สิบหก นิ้ว สิบสอง นิ้ว เก้า นิ้ว และ ห้า นิ้ว ซึ่งเป็นพระบูชา ซึ่งเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวจังหวัดมหาสารคาม ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะสมทบทุนในการ สร้างอาคารเรียนวิทยาลัยสงฆ์ ในสังกัดมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยในจังหวัดมหาสารคามนี้ เพื่อให้เป็นที่ศึกษาเล่าเรียนของพระภิกษุสามเณรและฆราวาสผู้สนใจ ในหลักวิชาการทางพระพุทธศาสนา ดังนั้นจึงขอเชิญชวนพุทธบริษัททั้งหลาย ได้ร่วมพิธีเททอง ร่วมพิธีพุทธาภิเษก และร่วมเช่าบูชาพระประธานกันทรวิชัยนี้เพื่อ เป็นสิริมงคลและเป็นสาธารณประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาต่อไป จึงขอเจริญพรท่านทั้งหลายได้ร่วมอนุโมทนาบุญครั้งนี้โดยทั่วกันขอเจริญพร
เป็นมหาสารคาม